โรงเรียนอุดมพัฒนาตั้งอยู่เลขที่ 7 หมู่ 7 ตำบลวังบ่อ อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 บนพื้นที่ 18 ไร่ 1 งาน 80 ตารางวา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2512 โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนโคกชะอม จากอดีตสู่ปัจจุบัน โรงเรียนอุดมพัฒนาได้มีการวิวัฒน์พัฒนาเจริญก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยผ่านการบริหารงานของผู้บริหารสถานศึกษาทั้งสิ้น 6 ท่านดังนี้ นายจำนงสุขหล่อง เป็นครูใหญ่คนแรกของโรงเรียนอุดมพัฒนา นายอวยชัย ใจเกรียงไกร ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ในปีพ.ศ. 2520 ถึง 2523 นายธเนศ กีสด ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ในปีพ.ศ. 2523 ถึง 2556 นายประเสริฐ จรูญจิตรวี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอุดมพัฒนาในปีพ.ศ. 2556 ถึง 2558 นายณัฐพงษ์ ทุมดี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอุดมพัฒนาในปีพ.ศ. 2558 ถึง 2562 ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนอุดมพัฒนาเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีนักเรียนจำนวน 239 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม 18 คน ภายใต้การบริหารงานของนางปิณฑิรา สุขสุด ผู้อำนวยการโรงเรียนอุดมพัฒนา โรงเรียนอุดมพัฒนาจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามแนวปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า การศึกษาคือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของมนุษย์ สร้างเสริมความสง่างามด้วยสีประจำโรงเรียนคือ สีเขียวแดง สีเขียวหมายถึง ความกล้าหาญ ความเจริญงอกงาม ความร่มรื่น สีแดงหมายถึง ความเข้มแข็ง ความรัก ความสามัคคี ความมุ่งมั่น ปัจจุบันโรงเรียนอุดมพัฒนาให้บริการด้านการศึกษาเพื่อผลิตทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพด้วยกระบวนการเรียนรู้ ภายใต้เอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนส่งเสริมความรู้คู่คุณธรรมและจริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ โดยการกำกับติดตามของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีนายสมาน อำมาตย์ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ตลอดจนภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนาโรงเรียน โรงเรียนอุดมพัฒนาจัดกระบวนการเรียนรู้ตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ มุ่งเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มตามศักยภาพของตนเอง เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตให้ผู้เรียนกล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ โดยยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนสำคัญที่สุด มีกระบวนการจัดการศึกษาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตามธรรมชาติและเต็มตามศักยภาพ ทั้งทางด้านวิชาการและวิชาชีพ ทางด้านวิชาการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เข้าร่วมทดสอบความรู้ต่างๆ สนับสนุนการแข่งขันในระดับต่างๆ ตามศักยภาพของผู้เรียน ซึ่งถือเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนกระบวนการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน ในส่วนทักษะวิชาชีพ โรงเรียนได้ส่งเสริมผู้เรียนผ่านการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย ทั้งด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ และงานอาชีพต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างสมดุล สร้างความเข้มแข็งให้กับผู้เรียนผ่านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพจนเกิดประสิทธิผล พร้อมทั้งสร้างบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีศูนย์ดิจิทัลชุมชน เพื่อส่งเสริมการเข้าถึงและการบริการอินเทอร์เน็ตให้กับนักเรียนและประชาชน โดยสดช.และที่สำคัญ โรงเรียนอุดมพัฒนาได้ผ่านการรับรองมาตรฐานการจัดการการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้เรียนในด้านความปลอดภัย ด้วยความพร้อมและการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่โรงเรียนกำหนด โดยเน้นให้นักเรียนแสวงหา ฝึกฝน เพื่อสะสมประสบการณ์ นักเรียนมีระเบียบวินัย มีทักษะการเรียนรู้ มีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมที่ดี ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม คิดเป็น ทำเป็น แก้ไขปัญหาเป็น สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จากการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนอุดมพัฒนาจึงได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษารอบ 3 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนอุดมพัฒนาได้รับรางวัลในระดับต่างๆ ทั้งด้านผู้บริหาร ครูผู้สอน และนักเรียน อาทิเช่น รางวัลการนิเทศภายในสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ระดับดีจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 นางปิณฑิราสุขสุด ผู้อำนวยการโรงเรียนอุดมพัฒนา ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติว่าเป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 รางวัลชมเชยประเภทบุคคลทั่วไปหรือทีม กลุ่มมัธยมศึกษาตอนต้น ชื่อผลงาน การจัดการเรียนการสอนด้วยห้องเรียนออนไลน์โดยใช้ UPN Learning Management System และสื่อเทคโนโลยี การประกวดสื่อวีดิทัศน์นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อนำมาตรฐานการศึกษาของชาติสู่การปฏิบัติ สื่อสร้างสรรค์ปั้นอนาคตคนไทย 4.0 ประจำปี 2564 DOE Thailand Media Award 2021 จากกระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา รางวัลชมเชยการประกวดภาพวาดสำหรับนักเรียนโรงเรียนในเขตปฏิรูปที่ดิน ระดับชั้นมัธยมศึกษา นักเรียนได้รับผลการประเมินผลงานระดับดีเด่น ประกวดภาพยนตร์สั้นต้านทุจริต โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2564 กว่า 53 ปีที่โรงเรียนอุดมพัฒนาได้ตอบแทนคุณแผ่นดิน ด้วยการสร้างคนดี สร้างคนเก่ง ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศ เพื่อเดินตามปณิธานที่ว่า ศึกษาดี มีวินัย ใส่ใจเรียนรู้ ควบคู่คุณธรรม น้อมนำจิตอาสา